ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาชมครับ พระกรุเนาะซึ่งเป็น พระกรุ นาโดนนะครับแล้วก็ พิมพ์ทรงคนใหญ่นะครับ แต่ไม่ทราบที่นะครับนะ ระหว่าง กุบ้านกลาง นะครับองค์นี้ไม่ทราบที่นะครับนะ องค์ที่หนึ่งครับเป็นพระกรุ ซึ่ง เขาเรียกกันว่าปางปาฏิหาริย์นะครับ เนื้อดินนะครับ ก็คนเก่าเขาล้างมานะครับนะ แอดเจอไม่ได้นะครับพระ กรุนี้แอดสะสมอยู่แล้วนะครับนะ ก็ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ไม่หักไม่บิดนะครับนะ เป็นพระดูง่ายนะครับพระองค์นี้นะ ไม่ต้องส่องกล้องเลยนะครับ ปางปาฏิหาริย์นะครับ ก็เป็นพระแบบ มีหลายรูปนะครับนะ รูปพระพุทธแล้วก็ เทวดาพระฤาษีนะฮะ นะครับ มองอาจจะไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะแต่ถ้ามองตะแคงหน่อยก็จะเห็นนะครับเห็นชัดมากเลยครับองค์นี้นะครับนะ ปางปาฏิหาริย์นะครับ ก็สะสมได้นะครับถ้าใครไปเจอเจอที่ราคาไม่แพงนะครับนะ อีกหนึ่งองค์ครับซึ่งเป็นพระ ปางนั่งเมืองนะครับอองค์นี้ค่อนข้างจะ สมบูรณ์นะครับแล้วก็จะ มีเครือหินนะครับ องค์นี้นะครับ ดินพระกรุนาดูนนี้จะหยาบๆหน่อยนึงนะครับนะจะดูง่ายมากเลยนะครับนะ ส่วนมากนะครับนะ องค์นี้เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ ด้านหลัง ก็มีเกลือหินนะครับนะ นี่ด้านนี้นะครับ ก็สวยครับองค์นี้ถือว่าสวยนะครับสมบูรณ์นะครับ นี่มีเกลือหินด้วยนะครับ พระกรุนาดูนปางนั่งเมืองนะครับ ก็ เอามาทำคลิปให้กับเพื่อนได้ชมกันนะครับ เผื่อมี คนชอบที่ อยากสะสมแล้วก็ไปเจอเจอนะครับนะ ถ้าเนื้อแบบนี้ก็ ใช่เลยนะครับนะ เป็นปลาโดนล้างมานะครับตรงนี้นะ ก็ ถือว่าสวยนะครับ พระกรุนาดูน นะครับ อีกหนึ่งองค์ครับองค์นี้ เป็นพระ กรุเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ทราบที่นี่ ก็เป็นอยู่ในกลุ่มของกรุบ้านกลางนะครับแต่คงจะไม่ใช่นะครับนะ แต่ก็ ดูพิมพ์ทรงก็ งดงามนะครับองค์นี้นะ เป็นขุนแผน พิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ นี่เนื้อดินดำนะครับ ดูข้างกัน ดินนี้ก็จะมีกรวดนะครับนะ ตรงนี้นะครับ จะ มีกรวดทรายนะเป็นก้อนๆนะครับ แอดไม่ทราบที่นะครับตรงนี้ แต่ก็ ดูแลเก่านะครับ ถ้าเจออีกก็คงจะสะสมนะครับตรงนี้ สวยๆนะครับ ขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับ นี่ ก็ ดูไม่ยากหรอกครับพระนะถ้าเรา ดูธรรมชาตินะครับดูเนื้อนะครับนะ เป็น กรวดหินนะครับเป็นก้อนๆเลยนะครับ พระกรุ นะครับ แอดชอบสะสมพระเก่าอยู่แล้วนะครับนะ เพราะว่าพระเก่านี่ การสร้าง ครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะสร้างขึ้นมาด้วย จิตใจบริสุทธิ์ศรัทธานะครับในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนานะครับ พุทธคุณนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับสุดยอดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับผม